สีเขียวคือดอกที่1มันทำงานไปด้านบนก่อน ดอกที่2มันทำงานไปด้านล่างก่อน ผมลองกลับเฟสนะ แล้วดูเส้นเฟสข้างล่างมันจะใกล้เคียงมากขึ้นนะครับ ผมลองกลับเฟสอีกทีนะ เห็นไหมครับเฟสเส้นเฟสมันจะห่างออกไปเลย ผมกลับเฟสนะ ผมทำให้ มันทำงานไปในทิศทางเดียวกันระหว่างดอกลำโพงดอกที่1คือเส้นสีเขียวกับลำโพงดอกที่2คือเส้นสีเหลือง นะครับอันนี้ผมวัดและทำดีเลย์เสียงให้มาตรงกันละ เพราะฉะนั้นเส้นเฟสด้านล่างมันเลยใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ นี่ผมจะมาสาธิตให้ดูนะ ผมจะเซฟไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบกันระหว่าง ตอนที่ผมดึงดีเลย์นะครับ อันนี้เป็นลำโพงดอกที่2ถ้าผมดึงดีเลย์ดอกที่2ให้มันถอยออกไป ไกลกว่าเดิมนะครับ ไม่ตรงกับ ดอกที่1เส้นเฟสมันต้องเปลี่ยนถูกไหม ในเมื่อมันกลับเฟสแล้วมันมีผลก็แสดงว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่าง การดีเลย์เสียงและเฟสโอเค ผมจะเปิด Pink Noise Real Time แล้วผมจะไปดึงดีเลย์เสียงนะครับ ตอนนี้นะครับ เส้นสีชมพูก็คือดอกลำโพงดอกที่2ตอนแรกที่เรายังไม่ดึงดีเลย์ ผมดึงดีเลย์มา1 millisec เป็นเส้นสีเหลืองนะครับ real time อยู่ตรงนี้ เมื่อผมดึงดีเลย์มา1 millisec สังเกตเฟสด้านล่างเห็นไหมครับ เส้นสีเหลือง real time เหมือนกัน ถอยออกไปแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่เคยได้ยินได้ฟังมาถูกไหม อันนี้ผมใช้โปรแกรม SysTune นะครับในการทดสอบให้ท่านดู ทางเราได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เป็นกลุ่มการใช้งาน สำหรับท่านที่อยากศึกษาด้วยตัวเอง นะครับ หรือ สามารถที่จะสั่งเป็นคู่มือนะครับ เป็นเล่ม ไปศึกษาด้วยตัวเองก็ได้เช่นกัน ทั้งสองแบบนี้ทั้งกลุ่มที่เป็นคลิปและ คู่มือเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า ส่วน ท่านที่อยากจะ ศึกษาแบบ มาเรียนตัวต่อตัว ก็ได้นะครับ รวมถึงการเรียนแบบออนไลน์สำหรับท่านที่อยู่ไกลนะครับ ผมจะสอนเป็นตัวต่อตัวเหมือนกันนะครับ เพราะแต่ละคนจะมีคำถามและ มีพื้นฐานการเรียนรู้ไม่เหมือนกัน อย่างที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยจะเป็นโปรแกรม SysTune นะครับ เป็นโปรแกรมวัดเสียงนะฮะ เราก็ทำขึ้นมา เพื่อที่ให้ท่านเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย อันนี้เป็นการออกแบบตู้ลำโพงนะครับ สามารถออกแบบได้ทั้งตู้เครื่องเสียงบ้าน เครื่องเสียงกลางแจ้ง เครื่องเสียงรถยนต์ รวมไปถึงตู้บลูทูธนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่เราทำคลิปวิดีโอขึ้น และก็ยังมีเป็นคู่มือนะครับ สำหรับท่านที่อยากศึกษาด้วยตัวเอง ก็ได้ ถ้าอยากมาเรียนรู้ที่นี่ สอนแบบตัวต่อตัวก็ได้ หรือจะให้สอนออนไลน์ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มออกแบบ passive นะครับ หรือ network นั่นเอง เช่นกันเราก็มีคู่มือให้เช่นกันนะครับสำหรับท่านที่อยากจะศึกษาด้วยตัวเองนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อ ไมโครโฟนวัดเสียงของ Dayton นะครับ ที่เป็น ตัว Omni นะครับ เป็นไมค์ ตัวดีสุดของ Dayton นะครับ เราก็มีคู่มือนะครับ สอนการใช้งานโปรแกรมแนะนำ ท่านให้ใช้งานได้นะครับ บางท่าน อยากจะประกอบนะครับลำโพงด้วยตัวเองนะครับ เพื่อลดคอสต์ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มกำไรให้ตัวเองนะครับ เราก็มีคู่มือ สอนการประกอบลำโพงให้เป็นการแนะนำ เป็นการบอกตำแหน่ง บอกร้านที่ซื้ออะไร ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ถ้าสนใจอยากเรียนรู้เรื่องใดก็ติดต่อเข้ามานะครับ